สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Myarduino ครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนใช้งานโมดูลวัดอุณหภูมิและความชื้นนะครับ โมดูลตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์อยู่ สอง ตัวอยู่ข้างในนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ DHT21 แล้วก็ AM สองสามศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นตัววัดความชื้นและอุณหภูมินะครับ เริ่มแรกก็ให้เราโหลด Library มาก่อนนะครับ โดยดาวน์โหลดจากลิงก์นี้นะครับ โหลดมาจะได้ไฟล์นี้นะครับ คลิกขวาแตกไฟล์นะครับ ก็จะได้โฟลเดอร์นี้มานะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ให้ Copy โฟลเดอร์นี้ไปไว้ใน Library ของ Arduino นะครับ ซึ่งดับเบิลคลิกเข้าไปก็จะเป็นโปรแกรมเลยนะครับ ผมได้วางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้ววิธีการต่อก็ต่ออุปกรณ์ตามนี้นะครับ สายสีดำของโมดูลก็ต่อเข้ากาวนะครับ สีแดงเข้าไฟเลี้ยง ห้า โวลต์ สีเหลืองก็ต่อเข้ากับขาสองของ Arduino นะครับ ต่อมาแล้วก็ต้องต่อตัว R ด้วยนะครับ ตัวต้านทาน สี่จุดเจ็ด เค ต่อคร่อมระหว่างสายสีแดงกับสายสีเหลืองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ก๊อปโค้ดตรงนี้มานะครับ ก็อัปโหลดลงไปครับ ตัวแปรนี้จะเป็นตัวแปรอุณหภูมินะครับ กับตัวแปรความชื้น ถ้าต่อสำเร็จ ค่าความชื้นกับค่าอุณหภูมิก็จะถูกอ่านมานะครับ อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ความชื้นนะครับ ตรงนี้เป็นอุณหภูมิ หน่วยเป็นองศาเซลเซียสนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นฟาเรนไฮต์นะครับ แค่นี้เราก็สามารถนำโมดูลตัวนี้ไปวัดความชื้นแล้วก็อุณหภูมิได้แล้วนะครับ จะเห็นว่าใช้งานไม่ยากนะครับ ลองนำไปศึกษาใช้งานดูนะครับ ขอบคุณครับ